นี่ ถึงเวลาเบเกอรี่เบรกของเราแล้ว เดี๋ยวจะกินให้หนำ
โอ้โห น่ากินจังเลยเฮ้ยขอสักอันดิ
เอ้ยไม่ได้ นี่มันเบเกอรี่เบรกของกุ้ง
ทำไมอ่ะ ก็มาแบ่งหน่อยสิ
ไม่ได้ พี่กิ๊กนี่ขนมนี่นะ
จะกินหมดนี่ได้ไงบ้า
ไม่ได้กุ้งคำนวณมาแล้วไปอ่านหลักโภชนาการมาเลย ว่านี่ร่างกายขนาดนี้ต้องกินประมาณนี้
ฮะ
ต่อมื้อ แบ่งใครไม่ได้ แบ่งปั๊บขาดสารอาหารเลย
จะขาดสารอาหารอีกเหรอ
ขาดสารอาหารเลยกุ้งจะอ่อนแอทันที
เหรอ อุ้ยไม่น่าอ่อนแอนะพี่ว่า
พี่กิ๊กดูนี่ของข้าวของกุ้งเป็นไงนี่กุ้งจะเริ่มด้วยขนมปังหมูหยองน้ำสลัด ต่อด้วยขนมปังกะเพราหมูสับนี่พี่กิ๊ก
อะไร
โรลายเสือ ขนมหวานนะแล้วเราก็ตบด้วยผลไม้ไทยๆสักนิดนึง
ขนมปังเห็น
บอลลูนเผือก
กินสิ
กินเลยดีกว่า เริ่มจากคาวก่อน เป็นไง
กุ้ง อุ้ยเห็นเลยบ้างเลย
เป็นไง
คำนวณไว้แล้ว
หนุกไหม หนุกเลยโอ้ย
น่ากินน่ะ
โอ้ยหิวมากเลย
ไม่ไหวเลยนะ
โอ้ยหิว
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
ไป
ดีไหม
ไปไปไป
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเร็วไปเปล่า
เดี๋ยวก่อนถามจริงทำไม
อะไรเนี่ย
หมวกอะไรเนี่ยไปไหนมา
เขาดินที่ระลึกใส่แล้วไง
นี่หมวกอะไรนี่หมวกอะไร ทำไมมันยาวอย่างเงี้ย
รูปนกไงนก
น้องอะไร
นกอะไรวะ
ตะกุมไง
พี่พีท แก้วมันเลือกได้เหมาะมากอ่ะ
ไอ้ คุณทำเหมือน
ก็ทำไมฟิตหัวแก้วพอดีอ่ะ
นกตะกุมทำเหมือนเลยอ่ะข้างบนนี้ทำหัวล้านเหมือนด้วยอ่ะ
เหมือนมากอ่ะ
เหมือนนกตะกุมเลย
เอ้า เมื่อกี้เขาเรียกว่าหมวกนะ
นี่ยัง
มีหน้าทำไมมีเหงื่อ
แก้ว
อุยด้วยขนอุยด้วย
นี่เลือกมากับมือเลยเนี่ยเป็นที่ระลึกเดี๋ยวนี้เขาดินเขามีขาย
เฮ้ยเหมาะมากอ่ะ
แก้วใส่แล้วเหมือนยังเลยอ่ะ
แก้วใส่แล้วเหมือนมากอ่ะ
เหมือนอะไร
นกตะกุม
อ้าว
หลอกกว่าตั้งเยอะเหมือนนกตะกุมได้ยังไง
แล้วเนี่ยหมวกอะไร
ฮะ
หมวกควาย
ถูกต้อง
แล้วมีนกด้วยมีนกเกาะด้วยอาไทย
โอ้
โอ้
โอ้ยนกบินด้วยนกบิน
ย
เฮ้ย
โอ้ยมีร้อง
เอ้ยอะไรนะ
เห็นไหม เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยเห็นไหมเขามีของที่ระลึกเขาแบบมีทั้งเสียงมีทั้งเห็นไหม
นกเอี้ยงเสียงนกแล้วมีควายด้วยเฮ้ยดีจังเลยเหมือน
ควายควายควายเขาควาย
เนี่ยเขา
เขาหมายถึงว่าเขาเป็นหมวกเขาติดอยู่กับเป็นที่ระลึก
ถอดได้ไหม
มีหลายหัว
ถอดได้อ่ะกิ๊กใส่
ลองใส่เดินหน่อยได้ไหม
ไว้เหมือนจังเล ย
เหมือนอะไร
สุดยอด
เหมือนอะไร
เหมือนอะไร
ก็ยังไม่รู้ที่ใส่อยู่มันคืออะไร
เดี๋ยว
เหมือนเก้ง
นี่ ไปเขาดินมาเจออะไรมั่งไปเที่ยว
นี่เขาใส่ชุดนี้
มีอีกัวน่า โอ้อีกัวน่าน่ารักมากแล้วก็มีเสือมี
เหรอ
มีเยอะมีเยอะ
สิงโตเสือกับสิงโตถ่ายรูปมาด้วย
มาดู
ถ่ายคู่กันเลย
เสือสิงโตมาถ่ายคู่ได้ไงบ้าเดี๋ยวมันกัดกันถ่ายได้ด้วยเหรอ
รูป
เอามายืนยันเลยเอามายืนยันเลย
ไหนอะ
อยู่
นี่
นี่ไปถ่ายกับเสือกับสิงโตมา
เป็นไง
ไหน
เป็นไง
โอ๊ย
เป็นไงเขาถ่ายขนาบคู่เลยเห็นไหม
ถ่ายคู่เลย
สิงโต
สิงโต
เสือธนพล ไปเที่ยวเขาดินถ่ายเสือกับสิงโตแบบนี้ได้ไงนี่มันคน เฮ้ย วันนี้แต่งตัวธรรมดาเว้ย
4S สร้างสรรค์งานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
เหมือน
4S สร้างสรรค์
ครับรู้แล้วครับทำไมครับจะทำอะไรครับ
คือเราตั้งใจอยากจะเปิดค่ายเทปเพลง
นี่มีชื่อไหมค่ายมึงอะมีชื่อไหม
ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวชื่ออะไร
จมปักเรคคอร์ด
โอ้ยมงคลชื่อ
โอ้เดี๋ยวนะ ชื่อค่ายทำไมไม่ให้แบบรุ่งเรือง
ไอชื่ออย่างนั้น
จมปลักเรคคอร์ดนี่มันหมายความว่าอยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีทางไปอ่ะ
นั่นแหละคอนเซปต์เลยแหละ
ไม่ถึงไงไม่ถึงว่าใครมานี่ก็ไม่มีออกจากเราแล้วแน่นอนอย่างเงี้ย
จมอยู่กับเราอย่างเงี้ย
ก็จมปลักไง จมปักอยู่แถวๆนี้ไม่ต้องไปไหน
อ๋อเหรอ
จมปักเรคคอร์ด
เลย นักร้อง
ศิลปินเนี่ยต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ครับ
ครับ
เคยรู้จักมนต์สิทธิ์คำสร้อยไหม
รู้จัก
อ๋อรู้ครับ
เขามีเอกลักษณ์อะไรอาไทย
ไหลนี่อย่าให้ใครมาเกาะออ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 
ทำไม
ทำไมมันแบบ
ยาวจังเลยอ่ะ
มันยาวจังเลยอ่ะ
ทำไมมันไม่กอดกอดกอดออดก็พอแล้วมั้ง
เออเพราะมัน
มันเป็นเอกลักษณ์ของ
เอกลักษณ์ยังไง
เขาลูกคอเก้าชั้น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์และมีศิลปินอีกคนหนึ่ง
เอกลักษณ์
ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ใคร
ยิ่งยงยอดโพงามอาไทย
ไม่ใช่ ยอดบัวงาม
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 ดวงงาม
ไอ้
ไม่ใช่ยอดโพงาม
ไอ้ครับอะไรนะ
โพงามเป็นพิเทพ
เอาเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ อ้าว
เขาชื่อนี้
ฮะ
ยิ่งยงยอดบัวงาม
อ๋อ ยิ่งยงยอด
บัวงาม
บัวงาม
อ้าว
อยู่ดีๆมาทำไมรักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วง พอเจอเธอรักเธอเขาสุดสวงรักหนักหน่วงเธอทำให้ช้ำใจ
แล้วไปแทงเขาขนาดนั้นทำไมเหรอ
นิ้วจิ้มใจ นิ้วจิ้มใจ แน่ แน่ มึงนี่ใครบอกให้เล่นแน่
คนสุดท้ายสายันสัญญา
บ่มีไมค์
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงเหมือนคนร้องไห้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ร้องเพลงหรือจะผัดแป้งเนี่ย
เหมือนจะเอาไปทั่ว
สายันเขาแค่นี้แล้วแหละไอ้นี่ล่อจะทั่วหน้าเลย
มันเป็นเอก
บ้าเอกลักษณ์นี่เราจะมันก็ดูโอเคนะแต่ว่ามันไงมันต้องดูเสียงดูอะไรไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ดูเส้นเสียง
อ๋อใช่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 เส้นเสียง
เส้นเสียงก็ดูไงดูไง
ดูจากมือเนี่ยแหละ
ให้ดูไง
เส้นเสียงก็อยู่ที่คอดิ
เสียง
เออ
ดูที่เส้นจะไปดูที่คอดูที่มือเนี่ย
ดูยังไงวะ
ถ้ามือฮ่าแม่
อะไรนี่อะไร
มือ
เดี๋ยว
เส้นเสียงนะ
ไหนเส้นเสียง
จะอธิบายอะถ้ามือเส้นเสียงที่ดีเนี่ย
ครับ
มันจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งไอ้นี่คือเส้นใจ
ครับ
เส้นสมองเส้นชีวิต
ครับ ครับ
เส้นขอบมือ พอดูเส้นลายมือเลยเนี่ยดูเส้นจากเนินจันทร์นี่เขาเรียกเนินจันทร์นะเนินจันทร์เดินทางจากเส้นนี้วิ่งมานี้วิ่งมานี้
อ๋อ
ไปโดนเส้นใจเมื่อไหร่ล่ะก็
ทำไม
ทำไม
เมื่อนั้น เดินไปอยู่บนพุทธปุ๊บการร้องเสียงจะดี
อ๋อเหรอ
เส้นเสียงจะดี
อ๋อเหรอ
ถ้าจะร้องเพลงให้ดีมี
มึงดูลายมือเอาเหรอ
ดูลายมือเอาแต่จะให้ดีได้ให้ดีมากกว่านั้นน่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ครับ
ให้เสียงมันกระเสาแล้วก็ให้จากจุดนี้เลย
ครับ
วิ่งมานี้
ครับ
เสียงกระเสา
นี่เส้นลายมือ
เส้นลายมือ เสียงกระเสาเสียงดีเสียงกระเสา
เจอยัง
ยังไม่เจอเลย
แล้วมันจะเจอได้ไงวะ
เออ
แล้วแต่ว่าอีกเส้นหนึ่ง
มันไม่มีหรอกทำไม
สำคัญมากถ้ามีเส้นนี้ ยาวตัดมาเส้นนี้แล้วก็
อันนี้ดีไหม
ตายโหง
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
จะบอกทำไมอ่ะ
เอาไงเตือนให้รู้ไงแต่ถ้าอยากจะเป็นนักร้องที่ดีมีเส้นเสียงที่ดีแล้วก็
ไหน
เดี๋ยว ต้องอันนี้เลยเหรอ
ต้องมืออันนี้เลย
เส้นลายมือเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไปดูเบิร์ดธงชัยแม็กไซไซ แม็กอินไตแม็กอินไต
แม่ใจ
เขามีเส้นเสียงอย่างนี้เลยในมือเขา
จริงเหรอวะ
ดังระดับประเทศ
เออ
รู้จักไมเคิลแจ็คสันไหม
อ่า
รู้จัก
รู้จัก
แม่อยากได้เทปเขาสักชุดหนึ่งมีไหม
ไม่เกี่ยวกับลายมือ
ไมเคิลแจ็คสันก่อนตายมือเป็นอย่างนี้
ก่อนตาย
ก่อนตายเพราะเสียงเขาเป็นศิลปินยิ่งใหญ่
แล้ว จริงเหรอ
ตอนนี้ให้บี้เนี่ยไปหาควานหามา
เอาเหรอ
อ้าวบี้
อยู่ทำรายการทำรายการทำ
เป็นไง เรียบร้อยไหม
อ๋อพี่บี้ไปหานักร้อง
รายการ
เส้นลายมืออย่างนี้เลยนะหามานักร้องอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
ไปดูหนังมา
อ้าว ก็ให้ไปหานักร้อง
ไปดูหนังเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง
ไปดูหนังกับเพลงลูกทุ่งเหรอ
ไปเจอนางเอกให้รูปมาด้วยนะนี่รูปบอกว่า ให้พี่บี้นะคะโอ้โหรักขนาดนี้
โอ้โห
นี่พุ่มพวงเนี่ย
เลยนี่พุ่มพวงแล้วพี่
นี่พุ่มพวงตายแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังคุยกันอยู่เลย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ยนี่พุ่มพวงชัดๆเลยเนี่ยนี่รูปพุ่มพวงชัดๆเลย
พุ่มพวงพุ่มพวงตายแล้ว
เดี๋ยวพามาด้วย
เฮ้ยไทย
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูดูซะก่อนดูซะก่อนดูซะก่อนใช่หรือเปล่า
เฮ้ยนี่
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
สวัสดีครับเขาชื่อน้องเปา
อยู่ตรงกลางเลยนี่
นี่น้องเปาเป็นคนจีน เปาบุญจิ้นคือเปาบุญจิ้นแต่ก่อนหน้าดำเราใช้ครีมจะไม่ทิ้งนิ่ง
ว่าชื่อเปาเขาชื่อเล่นชื่อเปา
เหรอ
ชื่อเปา
ชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริง
เปา
วลีพรพิมล
เป็นคนสุพรรณเนี่ย
สุพรรณ
คนอยู่บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่แถวไหน
ด่านช้าง
เหรอ นี่น้องเปาเขาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ
พุ่มพวงนี่
เขาเล่นหนังเรื่องพุ่มพวง
หนังเรื่องพุ่มพวง
อ๋อแล้วหน้าเขาคล้ายๆนะ
ไม่ในรูปนี่หน้าหนู
เหมือนเลย
นี่
ตกใจ
ไม่นี่รูปหนูเลยเปล่า
หนูค่ะ
เฮ้ยเหมือนเลยนะ
เหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือนเลย
คนสุพรรณเหมือนกันไงคุณพุ่มพวงก็เป็นคนสุพรรณเหมือนกัน
เอ้หนูชอบร้องเพลงของพุ่มพวงมาก่อนเปล่า
ก็เริ่มร้องเพลงได้ก็ร้องเพลงแม่พึ่งเลยค่ะตอน5 ขวบค่ะ
โอ้ เสียงนี่ไปเลยนะสุพรรณเลยนะ5 ขวบ
สุพรรณนะ ประโยคแรกก็โอเคยังภาคกลางอยู่
ประโยคที่สอง
พอประโยคที่สองเริ่มออกมาบุทองแล้ว
ประโยคที่สาม
ประโยคที่สามนู่นเลยเข้าสุพรรณเลย
สุพรรณ
ที่สามพี่น้องสองพี่น้องปั๊บแล้วก็ไปปั๊บ คุยไปอีกหน่อยออกพม่าเลยด้วย เห็นบอกต้องฝึก acting ให้เหมือนพี่พึ่งด้วย
ก็ตอนที่
ตอนคุณพึ่งยังอยู่นี่หนูเกิดยัง
เกิดได้6 เดือนค่ะ
เกิดได้6 เดือนโอ้โชคดีรู้จักกันดีดิ6 เดือนนี่สนิทแล้วแหละ
6 เดือน6 เดือนนี่ยังตัวเล็กๆอยู่เลย
อ่ะแล้วหนูทำไงไปฝึก acting ให้เหมือนพี่พึ่ง
ก็
เขาทำอะไรบ้าง
พอรู้ว่าได้รับเล่นแล้วก็ไปเรียน acting ค่ะแล้วก็เรียนร้องเรียนเต้นเพิ่มค่ะ
อะไรที่ยากที่สุดระหว่าง acting ระหว่างที่ร้องเต้นหรือพูดหรือว่าอะไรที่ว่า
การแสดงมากกว่า
การแสดงอ๋อเรื่องแบบว่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกเลยยังไม่เคยแสดงที่ไหน
พี่ว่าหนูร้องเพลงไหนของพี่พึ่งที่แบบว่าหนูชอบที่สุด
ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงนักร้องบ้านนอกค่ะเพราะว่าเหมือนมันตรงกับชีวิต
ร้องไง
เฮ้ยไมโครโฟน
อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามเณรนะครับที่ขโมย
ตอนนี้
ให้เอารองเท้าแตะคือเจ้าวาดด้วยเจ้าวาดจะจำวัด
สามเณรติดคุกแล้วสามเณรเป็นคนขโมย
สามเณรขโมยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
นักร้องบ้านนอก
นักร้องบ้านนอก
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
รีวิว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 
นกกาก็บินมา สู่รัง
หมูนกกาหมูนกกา
ไม่มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
โอ้ เสียงนี่
เพราะมากเสียงเพราะมากอาไทย
ขอบคุณรีวิว
ไปอยู่ค่ายพี่ไหมไปอยู่ค่ายพี่ไหม
โอ้โห โผเข้าไปกอดขนาดนี้ไม่รู้ว่าชื่นชอบเสียงร้องอันไพเราะหรือว่าคลั่งไคล้เพราะความสวยน่ารักของน้องเปาวลีกันแน่ครับอาไทยเห็นแล้วอิจฉาเด็กจริงๆครับ